Mamma.
หลังเลิกเรียนวันนี้มาซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มาวิลลิสค่ะ มาวิลลิส ขึ้นรถเมล์ เอ่อนำลูกมาค่ะพี่น้อง ไปรับลูกก่อน <coughs> ซื้อขนมให้เด็กๆด้วย อืม
Finger.
กินเด้อ ที่นี่ก็จะ ขึ้นรถแม่ขี่รถแม่กลับบ้านค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง
Hey!
เฮ้ย
Just give me mama.
อืม อย่าทิ้งเด้ขนมตอนนี้เพิ่นจะถึงบ้านซะก่อนเพิ่นจั่งกิน ยังแม่นมีวินัยคักลูกก็เลย อ๋อวันนี้ก็ง่วงนอนวันนี้ก็เลย วันนี้วันนี้ไคแหน่พี่น้องคะวันนี้มีสว่าง สว่างขึ้นนิดหน่อยพี่น้อง คอยรถเมล์คอยรถเมล์ <coughs> เดี๋ยวกลับบ้านไปทำอาหงอาหารกินกันกับลูกค่ะพี่น้องกินกับครอบครัว เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ยิ้มยิ้มยิ้มโอ้เฮลิคอปเตอร์ เริ่มมืดแล้วค่ะ เดินกลับบ้านลงรถเมล์แล้วก็เดินกลับบ้านทีนี้เออเออ เก่งมากเลยเด็กๆไปซื้อ อาหารกับแม่เพื่อนแม่ อันนี้สิมื้อนี้บ่ได้เอารถเข็นไปนำค่ะเพราะต้อง เอ่อเดินไปเรียนไปส่งลูกเรียนจั่งซี้แม่นบ่ล่ะค่ะเอารถเข็นก็ส่วนมากก็จะไป วันหยุดหรือว่า ถ้าถ้าบ่จั่งซั้นก็จะเป็นแบบว่าวันจำเป็นจั่งซี้นะคะพี่น้อง ที่ต้องซื้อของ มากก็จะซื้ออยู่แถวห้าง มื้อนี้ก็เลยแวะ ไปอีกทางหนึ่งค่ะ ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตอีกทางหนึ่ง เลยขี่รถเมล์ไปค่ะพี่น้องค่ะ เดินกลับบ้านตัวแบบนี้ นี่หิมะก็มีอยู่นะคะ แต่ตรงถนนคนเดินนี่เขามาตัดออกแล้ว ก็จะเดินง่ายกว่า โอเคนะคะ ค่อยเจอกันที่บ้าน บ๊ายบายค่ะ <coughs> วัดแต่กินน้ำกินน้ำ
Jag älskar min mamma.
เดี๋ยว
Jag älskar min egen mamma.
เดี๋ยวเด็กบอกว่ารักแม่สวัสดีนะคะ เอาลูกน้ำ
Tack så mycket. Tack så mycket.
ถึงบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาอ่ะกินน้ำลูก โอ้ย กินน้ำก่อนพี่น้องถึงบ้านแล้ว อืม
Jag älskar dig.
Älskar dig. Älskar dig. อืม สัวเดี๋ยวไม่ตายเย็นเอาดีกว่า ดูกันว่าซื้ออะไรมา มีสาระแหน่นะคะ แล้วก็ falukorv ค่ะ นี่เป็นเหมือนหมูยอฝรั่งค่ะพี่น้อง Falukorv
Falukorv.
ซื้อมันเทศ ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ถูกกว่า ร้านที่ไปนะคะ อันนี้ โลละสิบห้า ได้มาสามสามลูกค่ะ
Säker potatis.
นี่ค่ะ มันหวานเทศนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เท่าไหร่กิโลนี่ นี่จากโลพี่น้องเอ่อ นี้ เจ็ดร้อยกรัม เจ็ดร้อยกรัม
Potatis.
สิบสิบโครนค่ะ เจ็ดร้อยกรัมสิบโครน เออ แล้วก็ซื้อ Ost เป็นพิกซามิส เป็นชีสนะคะ ซื้อมาอันนี้ห้าร้อยกรัมค่ะ ครึ่งกิโล ซื้อมาไว้ทำพิซซ่าที่บ้านค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นโดนัทนะคะ ก็เป็นโดนัทอันนี้จะให้เด็กๆกินกันค่ะ อืมอยู่ในนี้แหละค่ะ Nu ska vi se.
Den kan vi äta sen.
Ja. แล้วก็ซื้อน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มไก่ค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มไก่หนึ่งขวด
Sweet chili sauce.
Ja, den då? Mm.
Yoghurt.
Nej, nej, nej.
Vaniljvisp.
วานิลอ๋อ
Vanilla.
ครีมวานิลาค่ะ เพื่อแม่ไตจะ baka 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 ว่าสันโอ้ย baka ทำขนมขนม
Äka.
แล้วก็ควรราบี้พี่น้องเอ้ย
Kolla.
โลละห้าสิบโครน โลละห้าสิบโครน แล้วเขาเอาแต่ลูกเล็กๆมาขาย เฉพาะวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เขาบลูหรือว่าจะมาอีกย่ำใดลูกเล็กๆเองค่ะพี่น้อง แต่ก็ถามว่าจะพ่อตำได้บ่ก็พ่อตำได้อยู่ค่ะแต่แม่ไตจะตำแทนมะละกอนะคะ แล้วมันก็ถูกกว่าอยู่ แต่ก็ดีแล้วเขาบ่ต้องซื้อไอ้ลูกใหญ่เกินไปเพราะว่าอันนี้ก็เหมือนแบบว่ากินครั้งเดียวอะไรประมาณนี้เนาะอย่างกับว่ากันไป อันนี้เท่าไหร่สิบเอ็ดจุดสิบแปดครูโนดนี่โลละห้าสิบโครน อันนี้สองร้อยยี่สิบสี่กรัมสองร้อยยี่สิบสี่กรัม ก็เป็นสิบเอ็ดโครนค่ะพี่น้อง นี่ลูกเล็กๆนี่ แล้วก็ซื้อกุ้งถุงใหญ่นี่
Räkor.
Räkor ja อืมดีน่าชอบกิน räkor
Idag.
อืมวันนี้เด็กๆจะเหนื่อยหน่อยนะคะ หลังจากเลิกเรียน เพราะว่าเดินไปขึ้นรถเมล์ด้วยค่ะพี่น้อง หลังจากไปรับลูก อันนี้ hur många gram är det här? อันนี้ก็ครึ่งกิโล อันนี้ก็ห้าร้อยกรัม นี่ห้าสิบโครนค่ะพี่น้องห้าสิบโครน นี่แล้วก็แม่ต่ายซื้อพิซซ่า kit เป็นพิซซ่าเซต มันข้างในมันก็จะมีแป้งแล้วก็มีซอสมะเขือเทศนะคะ นี่เดี๋ยวแม่ต่ายจะทำพิซซ่ากินเองกับเด็กๆ ซื้อเออจะทำไปโอ้ปั๊บโอ้เกือบเฮียนี่ซื้อมาสองแพ็คค่ะ เพราะว่ามีชีสแล้วก็โรยชีส แล้วก็เผื่อจะใส่อะไรเพิ่มลงไปก็ว่ากันไป จะใส่เบคอนหรือจะใส่แฮมอะไรประมาณนั้นก็ว่ากันไปเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ซื้อซ้ำนี่ค่ะบัดที่นี่เด็กน้อยแอมโอแดนฮอนิฟอตอันนี้ซื้อให้เด็กๆด้วยนะคะ
Kinder Choklad.
นี่ได้คนละกล่อง นี่ดีน่าก็ได้คนละกล่องด้านนกซ้อนี่ได้ได้กล่องแบบเป็นพิงวีนนะคะ
Det här heter Kinder Chocolate.
อ๋อได้แค่นี้ แค่นี้แอตาส่วนโดนัทเอาไว้กิน fika กินกับดื่มกาแฟอะไร ค่อยว่ากันให้เด็กๆ อันนี้เป็นแท่งเป็นแท่งเดี๋ยวแม่ตายเก็บอันนี้น้ำ
Wow. Wow.
อ่ะกินเลยลูก เก็บของไปน้ำค่ะพี่น้อง
Yeah. Mm.
อืม
Ooh. Parmesan.
อืมอืม
Okej. Um, um.
มันเทส
Det här till mamma och det här till mig.
หืม Jättebra ลูก เอาบักหลาแบ่งให้แม่บ่ แบ่งให้แม่ด้วยอ๋อ Tack. Ah, skål. Eller vill du ha mer vatten?
Mm.
Jag ska hämta mer vatten.
Ja. Mm.
Mm. Ah, skål ลูก Skål.
Skål.
Skål ค่ะ Skål, skål, skål.
Skål. Skål person.
อืม
Mm.
น้ำเปล่าก็อร่อย Du kan få den.
Tack.
<laughs> En bit då. Vad heter den då?
Mm.
Man delar på
Mm.
halva tillsammans från en. Vad heter den?
Mm. Hälften.
Hälften. อืมแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าจากหนึ่งแล้วก็มาแบ่งออกเขาเรียกว่า hälften มาสั่นอืม Jättebra. อืม
Mm.
อืม Gott ไหมลูก
Ja.
อืม
Oj.
อืมอืมนี่นะ också mamma kram också så. อืม มืดแล้วนะคะ นี่เริ่มมืดแล้ว โอ้ย นี่พี่น้อง มันบ่ได้สว่างเลย ภายในครึ่งชั่วโมง ก็จะมืด ต่อไปก็ยิ่งจะมืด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  แต่ถ้าต่อไปก็จะกลางวันจะสว่างนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็ยังหน้าหนาวอยู่ อ๋อ วันนี้เราจะกิน อะไรง่ายๆ อะไรค่อยว่ากันนะคะ พิซซ่านี่ก็จะทำไป ทำไปถ้าเราบ่กินทันทีก็เพื่อแม่ไต่เอาแช่แข็งอีหยังจั่งซี้ เอ่อ แต่นี่เรา เอ่อ มันจะหมดอายุบ่แม่นเดือนหน้าพู้นบ่ เดือนหน้าพู้นน่ะพี่น้อง เดือน February อืม อันนี้ อันนี้ไว้ในตู้เย็น ไว้ในตู้เย็น เอ่อ ก็จะกินของที่มีในตู้ ตู้แช่แข็งอิหยังก็ว่ากันไป อืม เพื่อแม่ตายได้ตำอันนี้เหมือนมื้อนี้ อื
Mm.
ม
Voila.
ส่วนเด็กๆก็ อืม แต่แม่วินมีพิซซ่า นี่อันนี้เอ้ยพิซซ่าก็มีแม่วินมีพิซซ่าอยู่อันนั้น
Wow.
แต่อันนี้จะทำสด อันนี้จะทำสดกับเด็กๆด้วย แล้วเด็กๆก็จะช่วยแม่ทำด้วย พิซซ่า อืม ค่อยว่ากันวันไหน
This is a Kinder.
อ๋อ
And it's good.
อืม
And I love Kinder.
อื ม
And let's just eat.
อร่อยไหม
Ja.
คินเดอร์
อร่อยไหม
คินเดอร์เหรอ คินเดอร์ช็อกโกแลต
Kinder chocolate.
อืม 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 Det är bra. อ๋อ โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะจังใดจังเจอกันเนาะ Ska vi säga hej då till ท่านผู้ชมไหมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
เดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะพี่น้องสุขุสุขคนบ๊ายบาย
Bye bye.
Gott med donut.
Ja.
Mm. Mm. Det är gott med donut.
Ja.
Mm.